ก่อนดูคุยแซ่บShow
อย่าลืมกดกระดิ่งและ Subscribe ให้เราด้วยนะคะ
กดเลยค่ะ ค่ะ ต้องบอกว่าเป็นคุณแม่ลูกแฝดและสวยมากๆ
โทษค่ะลูก
นี่คือไม่เชื่อเลยนะคะ ว่ากำลังท้องอยู่นะคะ เป็น CEO แบรนด์ดังนะคะ
โอ้สวยจัง
ซึ่งตอนนี้ต้องบอกว่า โอ้โห บิลบอร์ดตรงใจกลางเมืองคือยิ่งใหญ่อลังการมากนะคะ วันนี้เธอพร้อมแล้วแล้วก็มาพร้อมสิ่งดีๆนะคะ ขอต้อนรับคุณเม พิชญ์นรีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะโอ้โห
สวัสดีค่ะนี่คือท้องอยู่
นี่คือถ้าสมมติว่าถ่ายครึ่งตัวเนี่ย
ออกแค่ท้อง ไม่รู้เลยเนาะ
ไม่รู้เลยนะว่าท้องยิ่งใส่
6เดือนแล้วค่ะ
6 เดือน
ชุดสีดำด้วย
<laughs>
หนิง6 เดือนแล้วลูกแฝด
วูทำไมสวยอย่างเงี้ย
แล้วแขนขาไขมันมันไปตรงไหนหมดล่ะคะเนี่ย
ไม่ออกเลยออกท้องอย่างเดียวค่ะต
ออก
โอ้โ
อน
ท้องอย่างเดียว
ห
<laughs>
คุณแม่ถ้าอย่างเงี้ยแสดงว่าหนิงเชื่อว่าหลายๆคนนะอยากจะได้เคล็ดลับความเป๊ะความปังแบบนี้ว่าทำยังไงให้สวยขนาดเป็นคนท้อง
ค่ะ คือต้องบอกว่าเป็นคนท้องเนี่ย คือจริงๆแล้วเราก็คือต้องทานอาหารให้ครบ5หมู่ต้องดูแล
ค่ะ
ค่ะ
ตัวเล็กเนาะคะ แต่ว่าวันนี้ที่เมย์มาเนี่ยค่ะ ก็กับโปรเจกต์ที่พี่ธัญญาบอกเมื่อกี้เลย คือเราเพิ่งเปิดตัวพรีเซนเตอร์ไป 4
ใช
ค่ะ
คน่ค่ะทุกคน ซึ่งเป็นการเปิดโปรเจกต์กับน้ำชง CalS นะคะเป็นน้ำชงที่ฟื้นคืนหุ่นความปังค่ะทุกคน
ค่ะ อ่า
ตัวนี้คือแบบอยากให้ทุกคนได้ลอง เพราะว่า4พรีเซนเตอร์เนี่ยเรามองว่าไม่ต่างอะไรจากรสชาติที่มันแบบลงตัวมากๆ เพราะว่า
ค่ะ
4พรีเซนเตอร์คือใครบ้างคือติช่า
อ่าฮะ
คือพี่กระแต คือพี่อาร์ต แล้วก็พี่นัทค่ะ อย่างติช่าคือนางแบบที่แบบปล่อยตัวให้ตัวเองอ้วน ให้ตัวเองแบบรูปร่างเพละไม่ได้เลยอะไร
อือ
นี่กระแตไหน
อย่างเงี้ย
หือ
กระแต
สุภัสสร
เอากระแตเพื่อนดิฉันน่ะเหรอ่
ใช
โอ้มีหน้าล่ะ
<laughs> อ้าวไม่รู้เรื่องเลยเหรอ
แปลว่าไปแอบเก็บเคล็ดลับมาจากตรงไหนอ้อ
เห็นสังเกตไหมคะว่าพี่กระแตแบบว่าสวย
อือหือ
สวยปังขึ้น
อ๋อ
แล้วก็
ค่ะ
คือตอนนี้นางเป็นคุณแม่ลูกสองแล้วอะไรเงี้ย ตอนนี้เขาก็กลับมาใส่เสื้อผ้าตัวเดิมได้แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า
แล้วก็คือตัวเนี้ยเขาเป็นตัวช่วยให้กับคนที่อยากจะดูแลรูปร่างได้ดีมากๆค่ะ
อืม
แล้วก็อย่างตัวพี่นัทนะคะ พี่นัทคือเป็นคนที่แบบรักสุขภาพมาก แต่ไม่มีเวลาออกกำลังกายค่ะ ซึ่งตัวนี้ก็จะเป็นตัวช่วยแทนมื้ออาหารของพี่นัทเลยค่ะ
ค่ะ
อ๋อ
อือหือ
แล้วก็อย่างพี่อาร์ตอย่างที่เราเห็นกันตอนนี้คือขายหมูกรอบค่ะ แล้วก็เป็นคนที่แบบโหซิกแพคใหญ่มากกล้ามใหญ่มาก
อืม
คือเวลาคนที่เขาออกกำลังกายได้ให้หุ่นแบบนี้คือเขาไม่ใช่จะกินอะไรก็ได้อะค่ะทุกคน
อือหือ
คือเขาต้องมีตัวช่วยที่มันแบบดีจริงๆ คือเขาต้องเลือกทานจริงๆ
ค่ะอือหือ
เขาถึงจะได้หุ่นที่มันแบบ ฟิตแบบนั้นอะ
ค่ะ
เท่ากับจริงๆทั้งหมดเนี่ยมันมีทั้งหมด4รสชาติเพราะว่าพรีเซนเตอร์4คนใช่ไหมคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่
รสอะไรบ้างอะคะ
ก็จะมีกาแฟค่ะ มีโกโก้ แล้วก็มีชาเขียวชาไทยนะคะ ซึ่งตัวเนี้ยคือเขาไม่ได้เหมาะกับคนแค่กลุ่มใดกลุ่มหนึ่งอะค่ะ อย่างการที่เมย์ทำพรีเซนเตอร์อะ
ค่ะ
คือเมย์รวมตัวคนแต่ละบุคลิกภาพให้มาอยู่ในโปรเจกต์นี้
ค่ะ
ซึ่งเรามองว่าตัวเนี้ยเขาสามารถตอบโจทย์ได้ทุกกลุ่มลูกค้าเลย ไม่ว่าจะเป็นวัยรุ่น วัยทำงาน วัยกลางคน หรือว่าคนที่อยากจะดูแลสุขภาพ
ค่ะ
ดูแลรูปร่างจริงๆ
อ่า
อือหือแล้วสารสกัดล่ะคะที่อยู่ในนี้มีอะไรบ้างคะ
ค่ะ ก็สารสกัดจริงๆเนี่ยเรารวมมาแน่นกล่อง คือเรารวมสารสกัดมาเยอะมากๆค่ะ แต่ว่าที่เป็นตัวช่วยหลักๆเลยนะคะ ก็จะเป็นตัว L-Carnitine ค่ะ
อือ
ที่เรารู้
ค่ะ
หือ
กันอยู่แล้ว ตัวนี้ก็คือจะช่วยเผาผลาญไขมันนะคะ
ช่วยเบิร์น อือหือ
ทุกคนจะเปลี่ยนไขมันให้เป็นพลังงานค่ะ แล้วก็จะตัวนี้จะช่วยดูดซึมของโปรตีนได้ดีด้วยค่ะ แล้วก็มี ตัว L-Carnitine แล้วก็มีตัวไคโตซานจากเห็ดนะคะ
ค่ะ
ตัวนี้ก็จะเป็นตัวที่
อือหือ
จะช่วยดักจับไขมันต่างๆค่ะ
ค่ะ
แล้วก็
อืม
ตัวนี้นะคะ แล้วก็ยังมีถั่วขาวค่ะ ที่มีใยอาหารสูงมากๆนะคะ
อา
จะช่วยเราอยู่ท้องแล้วก็อิ่มนานค่ะ
ค่ะ
ค่ะยัง
แล้วก็มี
แล้วที่สำคัญเลย
มีกระบองเพชรอีก
กระบองเพชรอีกเนาะ
กระบองเพชรที่ขาดไม่ได้เลยค่ะ ตัวนี้คือเป็นการลดแล้วก็ชะลอการดูดซึมน้ำตาลเข้ากระแสเลือดนะคะพี่ๆแล้วก็ตัวนี้เนี่ยคือจะช่วยลดอาการอยากกินของจุกจิกได้อีกด้วยค่ะ
อือหือ ค่ะ
โอ้โฮ
แล้วราคาล่ะคะแรงไหมคะอยากรู้เพราะว่า
เออจริง พูดมาขนาดนี้นะจริงๆ
ใช่แล้วใช้พรีเซนเตอร์ชื่อดังขนาดเนี้ยคือหลายคนเห็นแล้วแบบเอ้ยแพงหรือเปล่า
4 คนน่ะ
คือราคาดีมากปกติเนี่ยคือเราขายกล่องละ390 บาทมี10
ค่ะ
ค่ะ
ซองค่ะ แต่ว่ามาที่นี่ทั้งทีคือจริงๆหนูมารอบ2แล้ว วันนี้เคยมาจัดโปรโมชั่นให้กับแฟนๆรายการนะคะ คือวันนี้ซื้อ
ค่ะ
5 กล่อง
ค่ะ
ในราคาแค่999 บาทเท่านั้น
โอ้โฮ
อื
ค่ะทุกคน
ม
ก็เรียกว่าเฉลี่ยกล่องละ200เนาะ
คือจากราคาปกติก็คือ 1,950 บาท
ค่ะ
ค่ะวันนี้999บาทได้รับเลย5กล่อง
ใช่
ค่ะ
ใช่ไหมคะ
ค่ะคือส่งฟรีถึงหน้าบ้านนะคะทุกคน ก็คือนี่เลยสามารถ โทรมาเบอร์ตามนี้นะคะ หรือว่า add ไลน์ Mama Shop นะคะทุกคน หรือว่าสแกน QR Code หรือสามารถสั่งได้ที่ตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศค่ะ
ค่ะโทรที่เบอร์02นะคะ852
ค่ะ
3636ค่ะ02 852 3636หรือว่า LINE แอดนะคะ Mama Shop นะคะ
หรือว่าสแกน QR code
หรือสแกน QR Code ค่ะ
ง่ายๆเลยนะคะ
หรือว่าซื้อกับตัวแทนก็ได้ทั้ง4รสชาติเลย4รสชาติอย่างเงี้ยเหมาะกับใครบ้าง
คือน้ำชง CalS เนี่ยคือเขาเหมาะกับทุกคนจริงๆค่ะ ด้วยความที่เขาเป็นน้ำชงที่น้ำตาล 0%
ค่ะ
ค่ะ
ไขมัน 0% คอเลสเตอรอล 0% นะคะทุกคน คือเขาเป็นน้ำชงที่อร่อยมากๆ คือใครที่แบบติดหวานไม่อยากออกกำลังกาย แล้วก็อยากจะมีรูปร่างที่ดีแล้วแบบ
ค่ะ
ไม่รู้ว่าคือตัวนี้มันตอบโจทย์มากกว่าการที่ไม่มีน้ำตาล คือการที่เราจะหาสินค้าที่ไม่มีน้ำตาลทานนะคะหนูว่าก็มีเยอะแยะทั่วไปในท้องตลาด แต่จะหาน้ำชงที่ไม่มีน้ำตาล แล้วยังมีสารสกัดที่เข้ามาช่วยดูแลรูปร่างให้ฟิตกระชับรูปร่างที่ดีได้เนี่ยไม่ใช่อะไรก็ได้ก็คือต้องเป็นตัวนี้เท่านั้นค่ะ
ค่ะ
อืม
แล้วก็แต่ละรสชาติเนี่ยต้องบอกว่าอย่างกาแฟคือคอกาแฟต้องชอบเป็น 3 in 1 ที่อร่อยหอมติดบ้านควรจะมีไว้
ค่ะ
อือ
เท่ากับ
จริง
ฮึ
ก็จะมีกาแฟแล้วมีอะไรคะ
ๆมีโกโก้ค่ะ มีโกโก้ตัวนี้เราก็นำเข้ามานะคะ ก็คือเป็นแบบ dark choc เข้มๆ เทียบเท่ากับร้านดังเลยเนี่ยคืออยากให้ลองค่ะ แล้วก็ตัวชาไทยชาเขียวก็รสชาติคือหอมกลมกล่อมมากๆค่ะ
ค่ะ
อา
ค่ะแล้ววันนี้มีมาชงด้วยใช่ไหมคะเห็นมีแก้ว
ได้เลยนี่ค่ะนี่
อา
มาชงด้วยนะคะซึ่งต้องบอกว่าโปรวันนี้คือ999บาทได้รับไปเลย5กล่องเลยทีเดียวนะคะ
ก็เรียกได้ว่าตกกล่องละ200บาทนะคุณผู้ชมค่ะรีบๆโทรกันเลยนะ
นี่นะคะ
ที่เบอร์028523636หรือว่า LINE @mama shop หรือสแกน QR Code ที่ขึ้นอยู่ที่หน้าจอได้เลยสำหรับคนที่ชอบกินอะไรที่มันเป็นหวานๆแต่กลัวเรื่องความอ้วนอันนี้คือไม่มีน้ำตาล
ใช่ ส่งฟรีนะคะแล้วก็มีเก็บเงินปลายทางด้วย
ค่ะ
อันนี้อาจจะ
นะคะ
อันนี้คือกาแฟนะ
ทานค่ะ
กาแฟ
คะก็จะมีกาแฟมีโกโก้
หอมมากค่ะ
ขอดมหน่อยได้ไหมคะ
มีชาไทยมีชาเขียวนะคะก็จัด
เดี๋ยวทานไม่ได้
กาแฟหอม
กันไปหอมไหมหอมนะ
หอมเลย หอมมากเลยค่ะ
อ่ะ จัดส่งฟรีไหมคะทุกออเดอร์เลยเนาะส่งฟรีทุกออเดอร์ด้วย
ส่งฟรีถึงหน้าบ้านค่ะแล้วก็มี บริการเก็บเงินปลายทางค่ะ
โหแล้วพรีเซนเตอร์เขานี่ก็แต่ละคนนี่ก็ถ้ากลับไปดูย้อนดูในโซเชียลต่างๆแต่ละคนก็เป๊ะปังกันจริงๆเลยนะ
ใช่ เป๊ะปังมาก
อืม
คือทุกคนแบบหลังจากที่ได้ลองตัวเนี้ยค่ะคือต้อง
ใช่ค่ะ
say yes จริงๆเพราะว่าเขาเข้าไปเป็นตัวช่วยที่ดีอย่างที่บอกค่ะคือพี่อาร์ตพศุตม์อะคือเขาแบบคือคนที่เขามีกล้ามซิกแพคใหญ่ขนาดนั้น
อือหือ
อืม
เขาจะกินอะไรคือเขาต้องเลือก
คือขายหมูกรอบแต่หุ่นดี
ใช่อย่
ขายหมูกรอบ
เนาะ
างพี่กระแตแม่ลูกสองอะคือกว่าเขาจะกลับมาหุ่น
ค่ะ
firm ได้ขนาดนี้คือถ้าเขาไม่มีตัวช่วยดีๆแบบเนี้ยมันก็ยากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะแล้วมีใครอีกนะ
มีติช่าอย่างติช่า
ติช่านี่หุ่นดีอยู่แล้วแต่
ค่ะ
หุ่นดี
ก็ต้องทำยังไงให้มัน firm อยู่ตลอดเวลา
คือห้าม เพลเด็ดขาดติช่าบอกว่าอาชีพเขาเพลไม่ได้
อืม
อืม
ฉะนั้นเขาก็ต้องมีตัวช่วยดีๆแบบนี้เหมือนกันแล้วก็อย่างพี่นัทเทพอะค่ะเขาบอกว่าแบบเขาต้องทำงานทุกวันแล้วก็ไม่มีเวลาออกกำลังกายเลยฉะนั้นตัวนี้ก็เป็นตัวช่วยที่ดีจริงๆค่ะอย่างเนี้ยเดี๋ยวเมย์คลอดน้องเสร็จหนูก็แบบว่าจะไม่ปล่อยให้ใครหนูก็คือจะต้องกลับมาดูแลตัวเองด้วยตัวนี้อย่างแน่นอน
<laughs> ค่ะย้ำโปรโมชั่นอีกรอบเลยค่ะคุณเวย์ค่ะ
ค่ะ
ค่ะก็วันนี้พิเศษนะคะทุกคนคือ5กล่องในราคาแค่999บาทเท่านั้นนะคะจากราคาเต็มคือ 1,950 บาทค่ะทุกคนจะส่งฟรีนะคะมีบริการเก็บเงินปลายทางค่ะก็สามารถโทรได้เลยนะคะ02 852 3636นะคะหรือว่า add LINE หรือสแกน QR Code ได้เลยค่ะหรือถ้าใครอยากจะสมัครตัวหรือว่าถ้าใครอยากจะสั่งซื้อกับตัวแทนจำหน่ายก็สามารถสั่งซื้อได้เลยนะ
ค่ะ
อ่
คะ
ค่ะ ย้ำอีกรอบนะคะ
า
ปกติ 1 กล่องเนี่ยราคาอยู่ที่ 390 บาทนะคะ แต่วันนี้พิเศษสุดๆเลย 5 กล่อง 999 บาทนะคะ เฉลี่ยตกกล่องละ 200 บาทเท่านั้นนะคะ สามารถโทรได้ที่ 02-852-3636 หรือว่า Line @mama shop นะคะ ให้ง่ายๆเลย สแกน QR code ที่ขึ้นหน้าจอถ่ายรูปไว้เลยนะคะ ที่สำคัญส่งฟรีแล้วก็มีเก็บเงินปลายทางด้วยค่ะ
อย่างโปรโมชั่น5กล่องเนี่ยเราคละของได้ไหมหรือว่า
เลือกรสชาติได้เลยค่ะแต่จะบอกว่าอร่อยทุกรสชาติคือแบบใครติดหวานหรืออะไรอย่างเงี้ยคืออยากให้มีเป็นน้ำชงติดบ้านเลยอะค่ะทุกคนคือมันเราทุกคนกินกาแฟกินน้ำหวานติดของหวานกันอยู่
เลือกรสชาติได้ด้วยนะ ค่ะ อ่า
ค่ะ
แล้วแล้วมันจะดีมากๆค่ะถ้าตัวนั้นเขาแบบดีต่อสุขภาพเราแล้วยังช่วยให้รูปร่างของเราเนี่ยดีขึ้นด้วยเลย
นะคะติดต่อไปที่ LINE @mama shop นะคะชอบรสชาติไหนก็เลือกคละรสชาติได้เลยนะคะมีทั้งกาแฟโกโก้ชาเย็นแล้วก็ชาเขียวนะคะขอบคุณคุณเมย์ค่ะ
ชาเขียวค่ะขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
เดี๋ยวช่วงหน้ากลับ
ดูรายการคุยแซ่บShow เสร็จแล้ว
อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งให้พวกเราด้วยนะคะ
เย้